สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก่อนจะไปรับชมวิดีโอของเรานะครับก็มาติดตามช่องคุณยุ้ย Channel กันก่อนและคุณจะไม่พลาดสิ่งดีๆที่เรามอบให้นะครับและคุณจะไม่พลาดไม่พลาดทุกๆคอนเทนต์ที่คุณยุ้ยแล้วก็ทางทีวี Channel มอบให้กับเพื่อนๆและก็คุณผู้ชมนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็มาเจอเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องทีวี Channel นะครับวันนี้ก็จะมาพบกับรายการที่ทุกคนน่าจะชื่นชอบกันเป็นอย่างดีนะกับคุยกับสุภาพบุรุษสุดซอยนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สี่สิบสี่ นะครับวันนี้ผมจะไม่ได้พูดอะไรมากจะไม่ได้เล่าเนื้อหาอะไรมากนะครับเพราะว่าเรื่องมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเพราะว่ามันมีบางตอนที่ยังคงเครืออยู่คงไม่ไม่ใช่คงเครือสิหมายถึงว่ามันยังซ้ำๆอยู่นะครับ ก็เปิดเรื่องมาเนี่ยนะครับก็ เอ่อ ซันกับดาวเนี่ยตั้งใจว่ายังยังยังไม่อยากบอกพ่อนะฮะว่า เขากับดาวเนี่ยคบกันนะครับเขากับดาวเป็นแฟนกัน นะฮะแต่ก็หารู้ไม่ว่านะครับ พ่อของดาวรู้แล้วนะครับว่าซันกับดาวคบกันเป็นแฟนกันนะครับอ่ะถ้าถามว่ารู้ได้ยังไงนะครับรู้เพราะว่าแม่ของของดาวเนี่ยไปบอกไปบอกทุกคนเลย นะฮะไปบอกทุกคนเลยว่าเออลูกสาวฉันเนี่ยนะฮะอันนี้ผมคิดเองนะลูกสาวฉันเนี่ยคบกับ เอ่อพิธีกรชื่อดังเพราะว่าดาวเนี่ยเขาก็เป็นดีไซเนอร์เอ้ยไม่ใช่ดีไซเนอร์เขาว่าโปรดิวเซอร์เออโปรดิวเซอร์รายการของรายการซันอยู่แล้วนะครับข่าวนี้อีหยังวะนะฮะเออถ้ามีรายการนี้จริงๆคงจะ น่าดูนะถ้าช่องวันเอามาทำจริงๆนะมันก็น่าดูเหมือนกันนะเออนะครับ เอ่อ ที่เราเดาไว้ครั้งที่แล้วนะฮะที่ว่าต่างคนต่างชอบอะไรเนี่ย ความจริงแล้วมันไม่ใช่นะฮะเพราะว่า พ่อของดาวเนี่ยจัดการวางแผนทั้งหมดนะครับเพื่อจะให้ซันกับดาวเลิกกันอันเนี้ยน่าจะมีปัญหาใหญ่นะครับว่าซันต้องรับมือกับพ่อแล้วนะครับ คราวเนี้ยซันก็มารู้ครับเพราะว่า เหมือนว่าซันเขาเขาเขาจับจับทันน่ะนะฮะว่า คือ พ่ออาจจะมีแผนอะไรบางอย่างนะฮะทั้งวินทั้งซันก็มาช่วยกันนะครับอันเนี้ยประเด็นนี้จบไปอันนี้ผมจะมาพูดแค่นี้ ส่วนประเด็นที่สองนะครับ ประเด็นนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะฮะว่าเอ่อ น้องเชอเนี่ยเห็นเอิร์ธเนี่ย เศร้าอีกแล้ว ก็ยังวนเวียนอยู่กับแพรวนะฮะ สังเกตนะฮะว่าเราดูสุภาพบุรุษสุดซอยเนี่ยน่าจะสามตอนหรือสี่ตอนแล้วนะครับที่ยังพูดถึงแพรวอยู่นะฮะเพราะว่า พี่เอิร์ธก็ยังเศร้าอยู่นะฮะพา น้องเอิร์ธเอ่อน้องเชอเนี่ยก็พาทำนู่นทำนี่ฮะแม้กระทั่งปฏิบัติธรรมก็ยอมนะครับ ก็บอกว่าให้ถือศีลแปดไปเลยนะฮะเพื่อ ให้ลืมทุกอย่าง นะครับต่างคนก็ต่างหิวนะฮะ แหมนะครับแต่ว่า พี่เอิร์ธก็ได้บอกน้องเชอนะว่า ระยะเวลาเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาในการลืมนะฮะมันก็จริงนะฮะคุณผู้ชมคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าระยะเวลาเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยให้เรา ลืมไปทุกอย่างหรอกเพราะว่ามันส่วน มันมีส่วนส่วนหนึ่งของเวลาของมัน ที่ยังทำทำให้เราจำ สิ่งนั้นอยู่นะครับอ่ามันจะประมาณนี้นะครับ อ่ะ อี พี ที่สี่สิบห้านะครับ อี พี ที่สี่สิบห้านี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับเมื่อซันกับพอลล่าต้องมาทะเลาะกันนะครับเพื่อมาแย่งชิงแผงขายของผมไม่เดาอะไรเลยดีกว่าสัปดาห์ต่อไปเพราะว่า ผมไม่รู้เลยว่าเนื้อเรื่องจุดเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นอะไรนะฮะเพราะว่า เอ่อ สองตอนที่ผ่านมาเนี่ย กับตอนที่อ่าตอนที่สี่สิบสี่กับ อี พี ที่สี่สิบห้าเนี่ยค่อนข้างจะเดายากนะเพราะว่าเราจับทางไม่ได้ครับผมแค่ว่าผมแค่จะพูดว่า เรามาดูกันดีกว่าครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับซันกับซันกับพี่พอลล่าดีกว่านะครับมันจะประมาณนี้นะครับ ก็ วันนี้ก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะนะครับเพราะว่าจะมาเล่าประมาณนี้ อ่าต้องบอกก่อนนะครับว่าเดือนนี้เดือนธันวาคมเป็นเดือนสุดท้ายของปี ผมคิดว่าน่าจะหยุดพักการทำงาน น่าจะวันที่ยี่สิบสามนะครับวันที่ยี่สิบสามเป็นต้นไปจนถึงวันที่ห้ามกราแล้วกันนะครับห้าหรือหกมกราเนี่ยผมจะกลับมาชี้แจง ที่เกิดขึ้นของแต่ปีหน้านะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง นะครับแล้วก็เริ่ม มีรายการปกติในอาทิตย์ถัดไปอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็เดี๋ยวขอดูดูเวลาก่อนแล้วกันนะฮะเพราะว่า เผื่อมันมีข่าวละครอะไรใหม่ๆที่ต้องอัปเดตเนี่ยในในปีเนี้ยผมจะรีบมาอัปเดตก่อน ถ้าหากว่าปีเนี้ย อ่าถ้าหากว่าปีเนี้ยยังไม่มีนะครับผมก็จะหยุดการทำงานไปก่อนแต่ว่าคุณผู้ชมไม่ต้องหายไปไหนนะเพราะว่าวันที่สามสิบเอ็ดธันวาเนี่ย ช่วงประมาณห้าทุ่มห้าสิบห้าเนี่ย เรามีคลิปพิเศษที่จะมอบให้นะครับเป็นเป็นช่วงของปีใหม่นะครับจะเป็นอะไรยังไงนั้นนะฮะก็รอติดตามชมวันที่สามสิบเอ็ดนะครับห้าทุ่มห้าสิบห้านาทีนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปของเราเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ